เมื่อเราพูดถึงไลฟ์สไตล์ชีวิตที่หรูหราครับหรือว่าคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบของคนสักคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนครับแต่ละคนก็มีภาพฝันในการอยู่อาศัยที่แตกต่างกัน มีวิธีคิดและก็มีวิธีมองต่อเรื่องของความงามที่แตกต่างกันนะครับและสิ่งนี้เองก็เป็นความท้าทายสำคัญเลยสำหรับคนที่เป็นผู้พัฒนาโครงการในการที่จะตอบโจทย์ตรงใจกับคนที่มาอยู่อาศัยในโครงการที่ขึ้นชื่อว่า Luxury ครับ แต่การที่จะบอกว่า Luxury นั้นเป็นแค่เรื่องของความเป็น emotion เป็นเรื่องของความรู้สึกอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอที่จะตอบหรือว่า commit ให้กับคนที่มาอยู่อาศัยได้ว่าสิ่งเหล่านี้จะถูกส่งมอบผ่านวิธีคิดผ่านกระบวนการได้จริงๆก็เลยเกิดเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากๆครับ SC Master of Luxury ของ SC Asset เป็นแนวคิดที่วางรากฐานการออกแบบและพัฒนาโครงการอย่างชัดเจน มุ่งเน้นสร้างบ้านที่ไม่ได้เพียงแค่ตอบโจทย์ฟังก์ชันการอยู่อาศัย แต่ยกระดับคุณภาพชีวิตให้เหนือความคาดหมายครับ โดยแนวคิดนี้จะประกอบไปด้วย 3 เสาหลักสำคัญครับ 1. Lasting Commitment พื้นที่ที่ถ่ายทอดคำมั่นแห่งคุณภาพ และรายละเอียดไร้กาลเวลาทุกมุมของบ้าน สะท้อนความใส่ใจอย่างลึกซึ้ง ซึ่งสิ่งที่ผมได้สัมผัสจาก SC Asset คือความมุ่งมั่นที่หยั่งรากลึก เกินกว่าการซื้อขายบ้านทั่วไป ทาง SC Asset เชื่อจริงๆนะครับว่าบ้านคือแหล่งรวมความสุขสงบอย่างแท้จริง และสิ่งที่ทำให้ที่นี่ต่างออกไปครับคือบริการหลังการขายที่ใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อให้การใช้ชีวิตของผู้อยู่อาศัยราบรื่น ไร้ความกังวล ทำให้เจ้าของบ้านสามารถจดจ่อกับช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดได้อย่างเต็มที่พร้อมมั่นใจได้เลยครับว่าการลงทุนของตนเองได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถัน 2. Unrivaled Expertise กว่า 20 ปีที่ผ่านมา SC Asset ไม่ได้แค่สร้างบ้านครับ แต่ได้วางมาตรฐานใหม่ให้กับการใช้ชีวิตสุดหรูในประเทศไทย ในฐานะผู้นำตลาด Ultra Luxury ที่มีความเข้าใจในไลฟ์สไตล์ที่ซับซ้อน ละเอียดอ่อน แสดงออกมาในทุกโครงการ สะท้อนความสง่างามเหนือกาลเวลาและงานฝีมืออันประณีตครับ และ 3. Boundless Space ผมชอบแนวคิดของ SC Asset ตรงนี้เลยครับ ที่มองว่าความหรูหราที่แท้จริงคืออิสระ ในการใช้ชีวิตแบบไร้ข้อจำกัด บ้านแต่ละหลังถูกออกแบบด้วยพื้นที่กว้างขวาง เหมือนผืนผ้าใบที่รอให้เจ้าของบ้านมาสร้างสรรค์ไลฟ์สไตล์แบบของตัวเอง เป็นพื้นที่ที่ตอบโจทย์ทั้งความฝัน ความคิดสร้างสรรค์ และการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้ง 3 องค์ประกอบนี้หลอมรวมกันเป็น SC Master of Luxury ที่สะท้อนถึงปรัชญาและมาตรฐานการทำงานของ SC Asset ซึ่งทำให้แต่ละโครงการที่ถูกสร้างขึ้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ และวันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาชมโครงการ Grand Bangkok Boulevard-แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์ที่สะท้อนความเป็น SC Master of Luxury โดย SC Asset เราตามไปดูกันเลยนะครับ ถ้าเราพูดถึงความ Luxury กับ First Impression ที่ดีครับ ต้องบอกว่าที่นี่ทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ที่นี่คือบ้านในโครงการ Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์ครับ กับบ้านใน Type ที่มีชื่อว่า Castellano ครับ ซึ่งเป็น1ใน 4 Type ของบ้านในโครงการนี้ครับ แล้วก็เป็น Type ที่ใหญ่ที่สุดครับ มีขนาดพื้นที่ 829 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 1 สระว่ายน้ำครับ และ 5 ที่จอดรถให้มาจุใจมากๆเลยนะครับ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอีกมากมายเลยครับ สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆกับโครงการนี้ในการพัฒนาขึ้นมาครับ นั่นก็คือเรื่องของ background หรือว่าที่มาในด้านของดีไซน์ที่อยากจะชวนแชร์ทุกคนให้ฟังกันครับ อย่างแรกเลยตอนที่เราเดินเข้ามาในตัวบ้านนะครับ เราจะเห็นว่าตัวกระเบื้องที่เกิดขึ้นใน facade ด้านหน้าเนี่ยเป็นกระเบื้องที่น่าสนใจ มีความสวยงาม มีลักษณะที่ดูมีความพรีเมียม เป็น Quiet Luxury นะครับ ซึ่งกระเบื้องนี้ครับเป็นกระเบื้องที่นำเข้ามาจากประเทศอิตาลีครับที่มีชื่อว่าอัลโมนั่นเองครับมอบให้กับทุกบ้านในโครงการนี้เลยนะครับ ต่อมาครับจะเห็นว่าตัว foyer ขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมีความสูงที่สูงมากๆเลย ยกระดับความรู้สึกให้เรารู้สึกว่ามีความหรูหราและเข้ามาสู่พื้นที่ที่น่าสนใจมากๆขึ้นนะครับ และเมื่อเข้ามาถึงกลางบ้านก็จะเห็นพื้นที่ที่เป็นบริเวณพลาซ่าตรงกลางตรงนี้ครับซึ่งจะเป็นการแจกจ่ายในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งพลาซ่านี้เองครับก็เป็นลักษณะสำคัญในงานดีไซน์ที่เกิดขึ้นในลักษณะสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Madrid Architecture ครับ อย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่าบ้านนี้มีชื่อว่าคาสเตลาโนครับมันคุ้นๆไหมครับ นี่ครับคือหนึ่งในแคว้นของประเทศสเปนนั่นเองครับ นอกจากคาสเตลาโนแล้วนะครับ เรายังมีวาสโก วาเลนเซียโน และคาตาลันด้วยนะครับ และก็ถูกถอดมานะครับจากดีไซน์เหล่านี้ ถ้าถามว่า Madrid Architecture เป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือดีไซน์ที่ส่งเสริมในลักษณะของการเอาของเก่ากับสิ่งใหม่เนี่ยมาผสมผสานกัน ความเก่าที่ผมพูดถึงคือลักษณะสถาปัตยกรรมแบบคลาสสิกครับ ไม่ว่าจะเป็นซุ้ม arch นะครับ การดีไซน์ให้เส้นสายมีความโค้งและ perfectionist ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของความ modern นั่นก็คือเรื่องของการมีใช้เหล็กใช้กระจกนะครับมาผสมผสานให้เส้นสายมันดูมีความเรียบนิ่ง แต่ก็ลงตัวมากขึ้น เกิดเป็นสถาปัตยกรรมยุคใหม่ที่ถูกมาตีความในโครงการหลังนี้ครับ ชวนทุกคนมาดูห้องนี้กันดีกว่าครับ ห้องนี้นี่เป็นห้องที่ผมยิ้มกว้างที่สุดเลยครับ เวลาที่ได้เข้ามานี่คือการตกแต่งที่เกิดเป็นห้อง man cave นะครับ ที่สำหรับคนที่เป็นผู้ชายที่มีความฝัน มี passionate อยากจะตกแต่งห้องเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นความชื่นชอบของเราเนี่ยนี่คือพื้นที่ที่ตอบโจทย์มาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็กลายเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะสังสรรค์ได้ สามารถที่จะมาคุยธุรกิจกันได้ สามารถมาปาร์ตี้กันได้ หรือว่าเอารถแต่งเนี่ยมาโชว์กันในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่คือความน่าสนใจมากๆของพื้นที่ตรงนี้ และมันกว้างขวางมากๆซึ่งสิ่งนี้นะครับตอบโจทย์กับเรื่อง bounded space ครับหรือว่าการสามารถที่จะให้ลูกบ้านเนี่ยปรับเปลี่ยน activity กิจกรรมต่างๆ กับ space ที่มันเกิดขึ้นได้ มีการวางโครงร่างไว้หลวมๆให้ทุกคนเนี่ยมาเติมเต็ม passionate ของตัวเอง ให้เป็น one of a kind จริงๆ ในการใช้พื้นที่สำหรับลูกบ้านของ SC Asset ครับ เอาละครับ เรามาดูกันว่า Man Cave นะครับถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็ custom เป็นอะไรได้บ้างนะครับ มาดูกัน อย่างแรกเลยครับ แน่นอนมันต้องมีพื้นที่โชว์คอลเลกชันนะครับสำหรับพื้นที่ที่คนที่หลงใหลในเรื่องของความเร็วนะครับ ก็สามารถที่จะเอาคอลเลกชันของรถยนต์นะครับรถของตัวเอง หรือว่าเรียกว่า trophy หลาย ๆ อย่างที่คุณสามารถที่จะไปเก็บสะสมมาได้เนี่ยมาตั้งโชว์ตรงนี้ปรับเปลี่ยนนะครับ adapt มันกลายเป็นพื้นที่แห่งความสำเร็จของเราได้เลยนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะทำเป็นเหมือนโต๊ะตรงกลางตรงนี้นะครับสำหรับการ networking สำหรับการพูดคุยกัน เห็นวิวตรงนี้แล้วมาดูผลงานของเรามันยิ่งชื่นใจไปใหญ่เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมว่าแล้วแต่นะครับที่คนที่เป็นลูกบ้านเนี่ยจะสามารถที่จะ input อะไรความคิดสร้างสรรค์แบบใดเข้ามาก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าผมมีพื้นที่ Man Cave แบบในบ้านหลังนี้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าผมจะใช้เวลากับห้องนี้นานที่สุดเลยครับ สำหรับภาษาในการตกแต่งภายในรวมถึงฟังก์ชันที่จัดให้มาในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าถูก inspiration มาจากครอบครัวขนาดกลางครับ ซึ่งเป็นครอบครัวที่ชื่นชอบในเรื่องของงานดีไซน์นะครับ สนใจในเรื่องของการใช้เวลาอยู่กับผู้คนนะครับ การ networking การปาร์ตี้และมี taste ที่ดีด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเลือกสรรวัสดุ การเลือกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลต้องถูกใส่ใจในรายละเอียดมาอย่างครบถ้วนเลยครับ ที่สำคัญคือเรื่องของ bounded space ครับที่สามารถตกแต่งให้พื้นที่เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ทุกคนจะมีcorner ของความเป็นตัวเองเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พักผ่อน active หรือว่า passive ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมว่าถูกคลี่คลายมาอย่างดีในการจัดสรรพื้นที่ครับ ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้ถูก built in และจัดสรรขึ้นมาให้กลายเป็นพื้นที่ปาร์ตี้ครับ ซึ่งสามารถจัดปาร์ตี้ที่เป็น private ได้ เชิญคนมาที่บ้าน ใช้เวลาร่วมกันมีคาราโอเกะได้ด้วยนะครับ และก็สามารถที่จะเรียกว่าใช้เวลาเต็มที่กับพื้นที่รวมถึงมีห้องน้ำตรงนี้ด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับก็สามารถที่จะเรียกว่าจัดสรรได้เลย หรือใครนะครับที่รู้สึกว่าไม่ได้ชอบปาร์ตี้ขนาดนั้น ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ฟังก์ชันอื่นๆได้ แล้วแต่ความสะดวก พื้นที่ปาร์ตี้ข้างในครับถูกเชื่อมต่อมากับ private pool บริเวณนี้ครับรวมถึง pocket garden สวยๆ ตรงนี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าครบครันครบฟังก์ชัน boundless space จัดสรรในแบบที่ใช่ในแบบที่เป็นคุณได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของการดูแลก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะทาง SC Asset มีบริการหลังการขายที่ใส่ใจ คอยแนะนำและแจ้งเตือนเรื่องการซ่อมบำรุงระบบต่างๆ ภายในบ้าน ที่ต้องดูแลเป็นประจำอยู่แล้วผ่านแอปรู้ใจครับ เช่น การล้างสระว่ายน้ำ ล้างแอร์ ล้างถังเก็บน้ำ หรือการกำจัดปลวกต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าบ้านจะได้รับการดูแลรักษาที่ดีที่สุดเหมือนวันแรกที่เข้าอยู่ โดยที่เจ้าของบ้านไม่ต้องคอยกังวลครับ นอกจากนี้ตัวบ้านยังมีการดีไซน์พื้นที่ Double Volume นะครับที่เชื่อมต่อกันระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 ผ่านบันไดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ชั้น 2 กันต่อนะครับ นอกจากพื้นที่ Double Volume นะครับที่เชื่อมต่อระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 ครับ อีกหนึ่งดีไซน์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลย ก็คือพื้นที่บันได Transition ตรงนี้แหละครับ บันไดนี้นะครับมีลักษณะโค้งครับ มี curve ที่สวยงาม มีวัสดุที่พรีเมียมบ่งบอกถึงความ luxury ไม่จำเป็นต้องสื่อสาร ไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวครับ แค่เดินผ่าน space ก็รู้สึกได้ครับ อย่างผมเองเนี่ยผ่านพื้นที่ตรงนี้มารู้สึกว่ามันเป็น space ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ สิ่งนี้นะครับสะท้อนถึงความ unrivaled expertise ครับที่ทาง SC Asset นะครับใช้เวลากว่า 20 ปีในการพัฒนาโครงการ Luxury นะครับเรียนรู้ถอดบทเรียนมาออกมาเป็นพื้นที่ Space สำคัญนะครับหรือว่าเป็นกายภาพสำคัญที่ออกมาในพื้นที่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น detail ต่างๆ หรือว่ารายละเอียดเล็กน้อยนะครับที่ส่งเสริมความเป็น Luxury สิ่งเหล่านี้ครับเรียนรู้จากประสบการณ์จริงๆ และอยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้อง Grand Master Bedroom ครับ เป็นหนึ่งใน 5 ห้องนอนของบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งความพิเศษของบ้านหลังนี้ครับคือการมี Master Bedroom 2 ห้องนะครับ ห้องนี้ 1 ห้อง และ Double Master Bedroom อีก 1 ห้องครับ ซึ่งความพิเศษของ Space ของพื้นที่ห้องนอนตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากก็คือ Floor to Ceiling ครับ ที่มีความสูงถึง 4.3 เมตรเลย แน่นอนครับในเชิงการออกแบบทำให้พื้นที่ดูโปร่งโล่งสบายนะครับ เชื่อมต่อกับพื้นที่ภายนอกได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น ส่งผลให้จุดที่ 2 ที่ผมคิดว่าน่าสนใจเช่นกันก็คือตัว Window Frame ตรงนี้เลยนะครับ ที่เปิดให้รับแสงธรรมชาตินะครับ รวมถึง landscape ภายนอกเนี่ยไหลเข้ามานะครับ วนเวียนเข้ามาในพื้นที่ภายในได้นะครับ เราสามารถที่จะ take view ตรงนี้ได้ตลอดวันเลยนะครับ แล้วก็แสงธรรมชาติเองก็ทำให้พื้นที่ห้องตรงนี้นะครับไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ ก็ช่วยส่งเสริมกันในทั้งเรื่องของดีไซน์ภายในและภายนอกไปในตัวเลยครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าคนที่ใช้ห้อง Grand Master Bedroom นะครับจะได้สิทธิประโยชน์มาก ๆ เลย ก็คือการมีห้องที่เตรียมตัวครับ เตรียมตัวก่อนออกไปทำงาน เตรียมตัวก่อนออกไปที่จะพบเจอพบปะทางธุรกิจ คือห้องพื้นที่ตรงนี้ครับ ตามมาครับ และพื้นที่ที่ผมบอกก็คือพื้นที่ walk-in closet ขนาดใหญ่ Luxury ด้วยครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับสามารถแบ่งเป็นปีกซ้ายขวาในการที่จะเตรียมตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่กัน 2 คนเนี่ยก็แบ่งซ้ายแบ่งขวาใช้เป็นพื้นที่สำหรับการแต่งตัว เตรียมไปประชุม เตรียมไปพบปะผู้คน นอกจากบ้านดูดีแล้วนะครับ ตัวเราเองก็ต้องดูดีด้วย เพราะฉะนั้นห้องแบบนี้ก็เลยจำเป็นมากๆสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์ของความ Luxury รวมถึงประสบความสำเร็จนะครับนอกจาก walk-in closet ขนาดใหญ่นะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ดีไซน์มาได้อย่างมี detail ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือห้องน้ำครับ ตามไปดูกันว่าห้องน้ำมีดีอะไรครับ ในวงการการออกแบบนะครับ มีคำกล่าวที่ว่า God is in the detail ครับ พระเจ้าอยู่ในรายละเอียด ซึ่งสิ่งนี้ครับสะท้อนออกมาผ่านห้องน้ำนี้ครับ จริงๆแล้วผมชอบ detail ของห้องน้ำนี้มากเลยนะครับ เพราะว่ากระเบื้องตัวนี้เลยครับ นี่คือกระเบื้องที่นำเข้ามาจากอิตาลีนะครับ ในขนาดไซส์ 2.7 เมตร ซึ่งเป็นขนาดไซส์ที่ต้อง custom มาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีขายง่ายๆทั่วไปครับ ห้องน้ำห้องนี้ติดตั้งมาให้นะครับ สัมผัสดีพรีเมียมมากๆ อยากให้มาลองสัมผัสด้วยตัวเองเลยครับ นี่ก็เป็นหนึ่งใน detail ที่เขาใส่ใจนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตัวของนี่เลยครับ อ่าง seamless อันนี้นะครับ นี่คืออ่างจากแบรนด์ Cast ครับ ที่ทำให้กับ SC Asset โดยเฉพาะเลยนะครับ ดีไซน์ตอบโจทย์เหมาะสมกับเรื่องของภาษาการดีไซน์รอบๆโครงการเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย นี่ก็เป็น2 detail เล็กๆนะครับ กลายเป็นว่าผมเนี่ยรู้สึกประทับใจกับพื้นที่ห้องน้ำเป็นพิเศษเลยครับ โอเคครับ พามาดูอีกหนึ่ง Master Bedroom ครับ ที่นี่คือ Double Master Bedroom นะครับ เป็นห้องที่ตกแต่งในสไตล์ที่แตกต่างกันครับ แต่ยังสามารถที่จะ Connect กับห้องอื่นๆได้ครับ Connect ผ่านอะไร Connect ผ่าน corridor ด้านหน้าตรงนี้เลยครับ ที่ทำหน้าที่เป็นตัวแจกจ่ายไปทั้งห้องนอนทั้งหมด 4 ห้องที่อยู่ชั้นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Master Bedroom หรือว่าห้องอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะแจกจ่ายผ่าน corridor ตรงนี้ได้เลย นี่คือ Connect ที่ 1 ครับ ส่วน Connect ที่ 2 ที่มอบให้ครับคือ Connect ไปกับ Outdoor Space Landscape ด้านนอกครับ ทุกห้องเนี่ยจะ take view นะครับไปหาพื้นที่ที่เป็น Window Frame นะครับที่สามารถที่จะรองรับนะครับบรรยากาศ Landscape ในวิวที่ดีที่สุดที่บ้านจัดสรรมาให้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อให้ธรรมชาติเข้ามาทำหน้าที่กับความรู้สึกของคนที่อยู่ในบ้านด้วย ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าบ้านไหนที่มี Window Frame ดีๆ มีแสงแดดเข้ามาถ่ายเททั่วถึงเนี่ยก็จะทำให้บ้านนั้นนะครับรู้สึกอบอุ่นน่าอยู่สบายมากขึ้นครับ
ทางนี้ถึงแม้ว่าตัวบ้านจะมี detail ต่างๆ มากแค่ไหนนะครับ แต่เจ้าของบ้านเองก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลบ้านเลย เพราะทาง SC Asset ให้ความสำคัญกับเรื่องบริการหลังการขายมากๆเลยครับ เพื่อให้เจ้าของบ้านรู้สึกสบายใจในการพักอาศัยมากที่สุด โดยในแอปรู้ใจจะรวบรวมข้อมูลทุกเรื่องบ้านของเรา ทั้งแบบแปลน แบบสี การรับประกัน เรียกดูได้ทุกเมื่อเมื่อต้องซ่อมแซมครับ และยังแจ้งปัญหาในการอยู่อาศัยได้ทุกเรื่องเลย ทั้งการรับเรื่องซ่อมแซมบ้าน แนะนำการแก้ไขเบื้องต้น พร้อมแนะนำหรือนัดหมายช่างต่อไป โดยทางทีม SC Able จะคอยติดตามเคสอย่างใกล้ชิด และลูกบ้านยังสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านแอปได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
หนึ่งในพื้นที่สำคัญที่ทำหน้าที่เป็นหัวใจของชั้น 2 เลยครับ เชื่อมต่อห้องทุกห้องเข้าไว้ด้วยกัน เชื่อมต่อผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน คือพื้นที่ตรงนี้ที่เราอยู่กันเลยครับ นี่คือ Family Area นะครับ Family Area ครับทำหน้าที่เป็นโหนดขนาดตรงกลางนะครับที่เชื่อมห้องนอนทั้ง 4 ห้องเข้าไว้ด้วยกันนะครับ Transparent สามารถมองเห็นกันได้นะครับ สามารถจัดสรรเป็น Pocket Space ได้ทำงานก็ได้นะครับ แต่ทำงานอยู่ในพื้นที่ที่มองเห็นสอดประสานในทุกวิวนะครับ แล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็น good spot มาก ๆ เลยสำหรับชั้น 2 ในการที่จะมองผ่านไปหาผู้คนนะครับ นี่ก็คือ detail ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามพฤติกรรมของผู้อยู่อาศัยด้วยนะครับ อาจจะปรับเป็นห้องนั่งเล่น ห้องดูหนัง หรือว่าเป็นมุมมองต่างๆ ที่เจ้าของบ้านมีพฤติกรรมแบบไหน มีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็สามารถที่จะจัดสรรได้เช่นกันนะครับ และนี่คือโครงการ Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์โครงการที่สะท้อนถึงความเป็น SC Master of Luxury ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ